ครับสวัสดีครับ เนี่ยครับพี่ ไก่ที่เป็นลูกแม่สาย นินจา แม่เก่าแม่แก่ ก็จะมีอยู่สี่ตัวนะครับข้างนอกมันหลุดออกไปนะครับนะฮะตัวตัวข้างนอกก็จะเป็นสีแดง ชุดนี้มันตีกันตอนเด็กด้วยครับพี่มันตีกันในรุ่นนี่แหละครับก็เลยมีหัวบาด นะฮะแล้วก็ตรงหนังคอ แต่โตมาผมก็ไม่รู้ว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับก็ นู่นฮะตัวตัวจี๊ดอยู่ข้างนอก ตัวจี๊ดอยู่ข้างนอกนะครับจี๊ดหงอนจะไปทางตัวเมียหมดเลยครับพี่ หงอนไปทางเนี่ยแม่ไก่หมดเลย งงเหมือนกันนะครับ ชุดนี้ ถ้าพี่จะเอาก็ราคาก็เบาๆครับ ตัวละห้าร้อยบาท นะฮะ นะฮะ มันติดพระจันทร์เสี้ยวใช่ไหมติด เอ่อคู่เกิดนินจาไฟเออนี่โอเคครับ อีกตัวอยู่ข้างนอกครับไม่ไม่มันมันไม่เข้ามาในสุ่ม โอเคครับ